สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เราจะมา ดูแผนเพิ่มเติมกันสักนิดนึงนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับคือหุ้น BROOK นะครับ B R O O K นะครับ เรามาดูในกราฟ Time Frame Day กันก่อนนะครับสำหรับหุ้น BROOK นะ Time Frame Day ครับหุ้น BROOK ทำจุดสูงสุดใน Time Frame Day ของเขาทิ้งไว้ที่ยอดดอยเนี่ยหนึ่งบาทสี่สตางค์ แล้วก็มีจุดต่ำสุดในกรอบนี้เนี่ย ที่เราเห็นก็คือห้าสิบหกสตางค์นะครับถือว่าเอาเล่นสวัสดเสียพอสมควรนะจากบาทหนึ่ง หนึ่งบาทสี่เนี่ย ลงมาเกือบห้าสิบสตางค์จะหลุดเอานะเนี่ย เรามาดูกันก่อนที่เครื่องมือแรกนะครับ indicator คือเส้น อี เอ็ม เอ หุ้น BROOK เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับสังเกตได้จากเส้น อี เอ็ม เอ สีขาว เป็นเส้น อี เอ็ม เอ ที่ผมตั้งค่าไว้เป็นเส้นสองร้อยวันนะ เมื่อใดแท่งเทียนยังเหนือเส้นสีขาวหรือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยวันหุ้นตัวนั้นก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ หุ้น BROOK เนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับก็มีหวาดเสียวนิดหน่อยนะเพราะว่า ลงมาปิดในวันที่เก้ากรกฎาคมเนี่ยห้าสิบหกสตางค์เกือบใกล้เส้นสองร้อยวันนะเส้นสองร้อยวันเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่สตางค์นะครับห้าสิบสาม ห้าสิบสี่สตางค์โดยประมาณนะครับ ก็ไม่ถึงเส้นสองร้อยวันนะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเด้งกันไปนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตแผน BROOK นะครับตอนนี้ BROOK เนี่ยมีการ ไล่ซื้อติดๆมาสามวันละแล้ววันนี้ปิดที่หกสิบห้าสตางค์ ซึ่งมีแรงซื้อดึงกลับมานะ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งคือริบบิ้นนะดูว่าเทรนตอนนี้เป็นยังไง ก็ตอนนี้เทรนยังเป็นขาขึ้นนะแต่ส่วนของริบบิ้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือมีการย่อตัวลงมา จาก แนวต้านบนก็คือบาทสี่เนี่ยยืนไม่ได้แล้วถูกขายมาตลอดทางเลยจนมาอยู่ในกรอบย่ำฐานประมาณ ห้าสิบหกสตางค์ถึงประมาณช่วงเจ็ดสิบสตางค์เนี่ยตอนเนี้ย ก็คือยังอยู่ในกรอบที่ยังไม่พ้นด้านบนนะเรามาดูแผนกันก่อนนะครับ ก็แผนแนวต้านแรกนะครับที่จะต้องเจอก็คือหกสิบหกสตางค์นะครับสำหรับหุ้น BROOK เนี่ย วันนี้เขาขึ้นไปทดสอบแล้วนะไปชนแต่ว่า เกือบ ปิดจอแนวต้านเลยถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีมากๆเลยนะ ส่วนหุ้น BROOK เนี่ยจะมีแนวรับแรกนะครับอยู่ที่ หกสิบสองสตางค์ แล้วก็ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดู โอเค ประมาณนี้ ห้าสิบเก้า สตางค์ แผน BROOK ระยะสั้นนะครับ ที่เราจะเก็งกำไรกันนะครับ ก็คือจะมีแนวต้านแรกเลย แล้วก็นี่นะ ขอตีให้มันครบครบกันเลย โอเค แก็บนี้แหละ ก็แผนของเราจะประมาณนี้ครับ หุ้น BROOK วันนี้ปิดที่ หกสิบห้า สตางค์ มีแนวต้านแรกนะครับ อยู่ที่ หกสิบหก สตางค์ แนวต้านสำคัญที่จะกลับขึ้นมาเล่นกรอบบนรอบนี้ก็คือ เจ็ดสิบ สตางค์ ถ้าโผล่แนวนี้ได้ เจ็ดสิบ สตางค์เนี่ย โอกาสที่จะกลับไป test หนึ่งบาทเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะ เพราะหนึ่งคือแสดงให้เห็นว่าหุ้น BROOK เนี่ยมีแรงดึงซื้อกลับมา และไม่ยอมลงไปแนวล่างนะครับ แนวรับแรกจะอยู่ที่ หกสิบสอง สตางค์ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า สตางค์ และจุด stop loss ที่ไม่ควรหลุดเลยในรอบนี้ก็คือ ห้าสิบหก สตางค์นะครับสำหรับหุ้น BROOK นะ การเก็งกำไรนะครับ ผมบอกไว้สักนิดหนึ่งนะ ถ้าใครที่ชอบเก็งกำไร ก็ต้องมีแผนการรับซื้อการเข้าการออกที่ชัดเจนนะครับ จุดไหนควร take profit จุดไหนควรยอมแพ้ จุดไหนควรจะ stop loss หรือหนีนะครับ ก็คือจุดยอมแพ้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องมือที่ผมใช้ดู volume นะครับ คือแท่ง วี เอ แท่ง วี เอ เนี่ยบอกไว้ว่าในเส้นที่เป็นค่าสีชมพูคือเกิดขึ้นในราคา ศูนย์จุดแปดศูนย์ หมายความว่าหุ้น BROOK เนี่ยมีแท่งน้ำหนักการโยนซื้อโยนขายเนี่ยอยู่ในช่วงราคากรอบ แปดสิบ สตางค์เยอะมากเลยนะ ดูจากแท่งสีเหลืองสีฟ้าได้เลย เพราะหนึ่งคือแท่งสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยเขายื่นออกมายาวเป็นพิเศษเลย มันการบ่งบอกว่ามีคนโยนซื้อโยนขายหรือคนติดดอยแถวเนี้ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะในจุดแนวเนี้ยก็อาจจะเป็นแนวต้านที่สำคัญถัดไปนะ หลังจากที่ทะลุ เจ็ดสิบ สตางค์ได้เนี่ย ในส่วนของ volume ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะลกตา ในส่วนสุดท้ายที่เราจะดูกันก็คือแนวโน้มนะครับ หรือโมเมนตัมของหุ้น ในส่วนอันแรกที่เราจะดูคือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของ BROOK เนี่ยเขาได้จิ้มมาประมาณเกือบ สามสิบ เกือบโซน oversold นะ แล้วตอนนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ ดีดกลับมาที่จะชนแถว ห้าสิบ เป็นการยืนยันว่าอยากจะทะลุหรือ breakout ขึ้นมาแล้ว ถ้าพรุ่งนี้หุ้น BROOK มีสัญญาณแรงซื้อเข้าอีก อาร์ เอส ไอ ต้องวิ่งเกิน ห้าสิบห้า แล้วต้องทะลุกรอบแนวต้านหรือเปิดโดดไปเลยนะครับ ถึงจะมีโมเมนตัมเชิงบวกต่อเนื่องนะครับสำหรับหุ้น BROOK นะครับ ตัวสุดท้ายเครื่องมือก็คือไว้ดูแนวโน้มระยะสั้นคือเครื่องมือ Sto นะครับ หรือชื่อเต็มคือ Stochastic Oscillator นะครับ ในส่วนของเครื่องมือ Oscillator เนี่ยตัวเนี้ยดูเหมือน อาร์ เอส ไอ เหมือนกันครับ แต่คำนวณไวกว่าใช้ Time Frame แท่งเทียน ห้า วันนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ที่เราดูไปเมื่อกี้คือคำนวณจากแท่งเทียน สิบสี่ วัน ซึ่งจะโมเมนตัมช้ากว่า ตัว Sto เนี่ยก็ได้ทิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบสี่สิบ แล้วนะ แล้วมีการตัดขึ้นแล้วเป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามีการกลับตัวของหุ้น BROOK แล้วนะครับ ยังไงก็ ลุ้นแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะเปิดข้ามขึ้นไปทะลุ หกสิบหก เลยหรือเปล่านะครับสำหรับหุ้น BROOK นะ ก็เราย้ำแผนกันอีกทีคือแนวรับแรกอยู่ที่ หกสิบสอง สตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่ ห้าสิบเก้า สตางค์และจุดที่ไม่ควรหลุดเลยคือ ศูนย์จุดห้าหก สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ หกสิบหก สตางค์แล้วก็แนวต้านสำคัญในรอบนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์นะครับ ยังไงหากใครชื่นชอบ แผนการเก็งกำไรของช่อง JOME TRADER ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง JOME TRADER ไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
Yeah.